6 ขวบยอดฝีมือกลองปู่จา ลั่นได้ทุกพื้นผิว จังหวะนี้เพื่อโรงเรียนที่เขารัก
กลองปู่จาให้โรงเรียนครับ
และเก่งเล็กใจใหญ่คนต่อไป เขาคือเด็ก 6 ขวบจากจังหวัดลำปาง ที่มาพร้อมพรสวรรค์ในด้านการตีกลอง ฝ่าทั้งกลองปู่จาและกลองสะบัดชัยจนคว้ารางวัลมาแล้ว แต่นอกเหนือจากความเก่งด้านการตีกลอง เขายังพกความใส่ซื่อและความกตัญญูมาด้วย ไปพบกับน้องกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนทครับ
อายุกี่ขวบครับ
6 ขวบครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อนุบาล 3 ครับ
จากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเทศบาลแม่เมาะครับ
ไงล่ะ
น้องเนทมากับใครลูกวันนี้
พ่อครับกับแม่ครับ
และใครอีกคนนึงครับ
ครูป๊อปครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คุณครู
คุณครูมีแฟนหรือยังลูก
เด็กไม่โกหก
เลยแต่ว่าจะจีบพี่แซคซะหน่อย
ไม่ทันแล้วลูกแซค
พูดถึงการตีกลอง ตีมานานหรือยังครับ
ตีมานานแล้วครับ
น้องเนทหนูไปเห็นกลองแบบนี้ที่ไหนอะลูก
ดูใน YouTube ค่ะเปิดดูแล้วก็ตี แล้วก็จะมาบอกพ่อว่าอยากได้กลองแบบนี้ พ่อก็ไปหาถังสีจากที่ทำงานมา แล้วทำให้
ถังสีถังใหญ่ๆนะ
เป็นถังสีใบเล็กๆ แล้วจะใช้ใบเดียว แล้วก็ใช้ไม้2 อันตี ทีนี้แกก็ตีตั้งแต่3 ขวบแล้วค่ะ
ที่ดีไปกว่านั้นก็คือพ่อจะพาไปดูของจริงซะ
ครับๆ
บ่อย
แสดงว่าพ่อนี่ก็ชอบเหมือนกัน พ่อก็ชอบตีกลอง
มันมีเป็นของหมู่บ้านที่เขาจะมาบูชาอะไรพวกล้านนาครับ
เขาเรียกกลองอะไรพ่อ
กลองปู่จา
กลองบูชาล้านนาครับ
จะมีแต่ในลำปางนะคะ แต่ถ้าเป็นของเชียงใหม่จะเป็นสะบัดชัย
สะบัดชัยแต่ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รูปร่างหน้าตาจะใกล้เคียงกันนะครับคุณแม่คุณพ่อ
ฝึกน้องนานไหมค่อยแบบมาตีกลองจริง
น้องแกสลับไปสลับมาแล้วตอนนี้มันมีโครงการอีกโครงการหนึ่งแม่เขาก็เลยเอาน้องไปเข้าโครงการ
เป็นโครงการสืบสานวัฒนธรรมตีกลองปู่จาของอบจ.จังหวัดอะค่ะเขาจัดทำโครงการขึ้นมาก็เลยพาน้องเข้าไปร่วมโครงการเข้าไปตอน5 ขวบนะคะทีมงานของอาจารย์ประการก็ฝึกแกมา
ครับ
นั่นคือเล่นจริงจังตอนนั้นเนาะ
ได้ฝึกครั้งแรกแล้วเป็นไงลูกดีใจไหม
ดีใจครับ
อาจารย์ประการดุไหม
ไม่ ดุครับ
คุณครูขาเห็นแววอะไรในตัวเขาคะถึงเอาไปฝึก
เมื่อปีที่แล้วค่ะตอนน้องอยู่อนุบาล2ครูป๊อปได้เป็นครูประจำชั้นค่ะแล้วก็ครูป๊อปเป็นครูนาฏศิลป์ที่โรงเรียนด้วยค่ะก็จะมีงานต่างๆได้ออกค่ะงานแรกของน้องเนทก็คืองานลอยกระทงค่ะครูป๊อปก็เลยผลักดันน้องมาเรื่อยๆพาออกงานแล้วก็ล่าสุดนี่ไปแข่งขันตีกลองปูจาเป็นงานทักษะวิชาการระดับภาคเหนือค่ะได้เหรียญทองลำดับที่6ค่ะ
เก่งจังเลย โอ้โห ตอนที่เราได้รางวัลน่ะ ดีใจไหม
ดีใจครับ
ยากไหมแข่งยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
จ้ะ
ยากเนาะ
ตอนนี้ก่อนจะไปแข่งนะลูกซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนักครับ
หนักขนาดไหนลูก
ยังไงซ้อมกี่วันวันละกี่ชั่วโมง
ปกติแล้วจะซ้อมในช่วงของที่เด็กๆพักกลางวันค่ะเด็กๆท่านอื่นก็คือจะหลับแต่น้องเนทก็คือจะมาซ้อมจนถึงเลิกเรียนเนี้ยค่ะแต่ช่วงที่ระยะที่เข้าใกล้ในการแข่งขันก็คือจะซ้อมทั้งวันค่ะเสาร์อาทิตย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ว้าว
ซ้อม7วันเลยค่ะ
ถือว่าเป็นคนขยันคนอื่นนอน
เราซ้อม
เราซ้อม สุดยอดมากฮะ
ครับ
อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กับคุณครูไหมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณ
คุณครูล่ะคุณครูล่ะ
สนับสนุน
ขอบคุณครับคุณครู
จบ
วันนี้เนสครับมีเป้าหมายอยากได้อะไรเพื่อใครครับ
กลองปู่จาให้โรงเรียนครับ
เอากลองปู่จาให้โรงเรียน
ครับ
หมายความว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็คือมีการตีกลองปู่จาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากน้องเนทเลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมเป็นจริงเป็นจังแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เริ่มมาสมัครมันเหมือนชมรมนะครูนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากได้กลองไปไว้ที่โรงเรียนทำไมไว้ที่บ้านล่ะ
ให้เพื่อนๆเล่นด้วยครับ
เราจะได้ตีกันหลายๆคนนะลูกเนาะ
ครับ
แหมใจใหญ่จริงๆเลยนะครับด้วยความรักในเสียงกลองแม้ตัวเองจะไม่ได้มีไว้ฝึกซ้อมแต่ก็เลือกที่จะขอกลองปู่จาให้กับโรงเรียนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมคุณผู้ชมคงสงสัยว่ากลองที่ทุกวันนี้น้องใช้ฝึกซ้อมจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
และนี่คืออุปกรณ์นะครับที่น้องเนทใช้ซ้อมอยู่ที่บ้านอยู่เป็นประจำใช่ไหมลูก
ครับ
อันนี้ใครทำให้หนูอะลูกคุณพ่อทำให้ไหม
ครับ
ปกติแล้วกลองมันมีกี่ใบ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยค่ะ
ว้าว
แล้วแต่ละตัวก็เสียงไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อทำยังไงให้เสียงมันไม่เหมือนกันนะคะ
รัดเอา
อ๋อรัดกันแล้วเสียงมันจะเปลี่ยน
ทีนี้เวลาฝึกตีลุงหนูฝึกกับเพลงอะไรอะ
สาวเก็บผักค่ะ ลองดูไหมคะ
จะตีเลยใช่ไหมเอาอย่างนั้นไหว้ครูก่อนได้เลยลูก
จัดให้พี่เอทันทีเลยครับก่อนเริ่มก็ต้องมีการไหว้ขอขมากันเสมือนกลองจริงๆถ้าพร้อมแล้วเรามาชมฝีมือของน้องกันเลยครับ ลีลาและจังหวะสวยงามจริงๆ แต่ยังมีทีเด็ดกว่านี้อีกครับ
จะบอกว่า ง่ายนี่บอกไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายฮะ
มันไม่ได้มีตัวโน้ตเหมือนกับเครื่องดนตรีชนิด
ต้องจำลูก
จำแต่ละลูกด้วย
แต่ละใบแต่ละใบ
แล้วก็จังหวะอะไรอะไรก็ต้องมานั่ง ต้องซ้อมอ่ะพี่เอก
ครับใช่
ตีกลองถังสีผมว่าไม่สะใจเท่าไหร่ ผมอยากเห็นของจริงฮะ
มีไหมล่ะ
มีสิครับ
อยากดูเหมือนกัน
อยากเห็นฮะ ถ้าอยากเห็นเราก็ไปดูสิครับเรามีภาพให้ดูฮะวิดีโอให้ดูฮะ แบบนี้ฮะ ดูเขามั่นใจกว่า
นะ
แล้วกลองแต่ละลูกแบบรู้สึกว่า แน่นแล้วมันก็ฟังชัด
แต่เอ็นดูเนาะตัวน้อยหนึ่งนะพ่อ
คือ
จริงๆถ้าเป็นผู้ใหญ่อะก็คือยืนชั้นล่างได้เลย
ใช่
มันก็จะพอดีความสูงอันนี้มีโต๊ะชั้นพิเศษเขาด้วยนะ ต้องเรียกว่าเป็นศิลปินชั้นพิเศษเลยนะเนี่ย
นะ ตีกลองก็เก่งช่วยแม่ทำงานก็ได้นะเห็นอย่างนี้นะพี่เอ
ที่บ้านทำอะไรอะครับ
ขายส้มตำ
ขายส้มตำแล้วก็ขายน้ำแบบน้ำอัดลมเงี้ยเหรอแม่เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาช่วยเราเรื่องอะไรคะ
ขายน้ำ
เนทช่วยยังไงลูกเวลาเราขายน้ำ
ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาหลอดใส่ก่อนแล้วก็ค่อยเอาฝาใส่
ลุงป้าไปสั่งนี่คือทำให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
สั่งน้ำอะไรก็ได้เหรอครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยทำได้ทุกอย่างนะพี่เอ
แม่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันเนาะว่าเขาจะทำได้จริงไหมจะแคล่วคล่องขนาดไหน
ครับ
เข้าบททดสอบไหม
เอาเลย
และบททดสอบของเราจะขอวัดฝีมือการเป็นพ่อค้าร้านน้ำกันสักหน่อย โดยเกมนี้เราจะให้น้องเนสตักน้ำแข็งและเทน้ำแดงใส่แก้วที่แตกต่างกันออกไป พร้อมนำไปวางที่แท่นที่เรากำหนด ภายในเวลา 3 นาทีครึ่งครับ มาลุ้นกันว่ามือน้อยๆนี้จะทำได้สำเร็จ เพื่อพิชิตกลองกับโรงเรียนได้หรือไม่
พร้อมไหมครับ สู้นะ สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อเพื่อนๆในโรงเรียนด้วยนะลูก
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เริ่มครับไป
เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวก่อนแล้วไปเลยไม่ต้องปิดฝา นั่นแหละ
แก้วแรกผ่านไป พี่ๆก็เชียร์กันเต็มที่เลยครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เก่งมาก เก่งมากครับ
ไป
ไปเอาไป
ไป มา
เร็วตักเลยตักตักตัก
เร็วลูกเร็วเทแล้วพอเร็ว
สุดยอด
เร็ว
เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก
เร็ว
เร็ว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 
ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ถือว่าน้องเนสทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว
ใส่น้ำเร็ว
ใส่ฝา
เร็วลูกเร็ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เร็ว
เก่งมากลูกเร็ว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 
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
เร็วหน่อยลูก
ไปเลยใส่เลย เออนั่นแหละ
โอเค
ใส่น้ำ
เอาอีก
ฝา
เก่งมาก เก่งมากเร็ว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 
พี่ๆก็เอาใจช่วยแบบสุดๆ เพราะเวลาเหลือไม่ถึง 1 นาทีแล้วครับ
พอพอ
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำเร็ว
เทเลยเทเลย
ฝาฝา
ฝา
เร็ว ไปตีกันดิ ตีกันดิ
เก่งมากเก่งมาก
เวลายังเหลืออีกตั้ง 27 วินาทีครับ
เฮ้ย
ว้าวเหลือเยอะเลย
เพราะฉะนั้นบททดสอบนี้ถือว่าน้องเนท
ผ่า
ผ่านครับ
น
ต้องชื่นชมไปถึงครอบครัวคุณพ่อเนี่ยผลักดันลูกทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แล้วก็พาลูกไปดูตามงานต่างๆเพื่อให้เขาได้ซึมซับส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเขาเขาก็มีจิตใจที่ดีงามเขาพร้อมที่จะส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนฝูงให้กับคนรอบข้างด้วย
ใช่ ใช่
เก็บคุณงามความดีไว้นะลูกนะขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะหนูเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนี่ยสำคัญมากๆซึ่งน้องเนสก็ใช้เวลาว่างของตัวเองเนาะในการซ้อมตีกลองที่ตัวเองชอบนะคะเวลาว่างของหนูมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์กับตัวเองนะลูกนะเก่งมากนะลูกนะตั้งใจทำเต็มที่นะครับสู้ๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาวันนี้ก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองสำหรับเด็ก6 ขวบนะเขาคิดได้ยังไง มาขอเพื่อส่วนรวมมาขอเพื่อ เพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหมฮะสุดยอดมากสำหรับเด็ก6 ขวบอันนี้ต้องชื่นชมเก่งมากลูก ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเราดังซะขนาดนี้พวกเรา
ได้ใจไปเลย
ได้ใจไปเล ย สิ่งที่เนทอยากได้เนทก็ต้องได้สิครับลูก
ใช่แล้วครับถ้าอยากได้ก็ต้องทำยังไงก่อนครับ
ขอบคุณ
ยัง แม่เห็นไหมล่ะ
ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไง
พ่อแม่เขาสอนมาถูกแล้วอยากได้อะไรก็ต้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าต้องหลับตาก่อนครับ
มาที่นี่ต้องหลับตานี่หันหลังให้เลย
หลับตาไม่มองเลยนะจ๊ะ
ซื่อสัตย์สุดๆเลยหันหลังเลยครับ
หันหลัง พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ดังๆก็ลืมตาได้เลยครับ
1
2
2 3
3
เอา
ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม อันนี้เป็นกลองปู่จาสำหรับเด็กใช่ไหมพี่
ครับ
สำหรับเด็กครับ18 นิ้ว
ขนาดจิ๋ว
นี่มาดูลูกไปดูคุณแม่คุณครูมาดูได้นะครับมาชม
โอ้พอดีเลย
มาได้ครับ
ได้นะฮะที่โรงเรียนของเรายังไม่มีเลย
ยังไม่มีค่ะ
มีฝึกซ้อมกันแน่ๆนะครับครูจะได้ไปต่อยอดกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
น้องๆก็จะได้ซ้อมกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับมีอะไรอีกลูกแซก
มีอีกสิครับ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมดครับ
เอ้า
ยังมีของเซอร์ไพรส์ให้กับน้องเนทด้วยครับจัดมาเลยฮะ
เอาวางก่อนลูก เฮ้ยของน้องเนทป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไว้ฝึกซ้อมเล่นที่บ้าน
ชอบไหม
ชอบครับ
ได้ทั้งกลองไปให้โรงเรียนแล้วก็
ครับ
ทางทีมงานแล้วก็แถมกลองชุดเด็กเนาะเอาไปให้ได้ตีที่บ้านด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องได้รางวัลจากทางรายการนะคะรวมทั้งหมดเลยนะคะมูลค่า
ครับ
19,000 บาท
โอ้
แล้ววันนี้นะคะทางรายการนะคะก็ยังมีน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยนะคะมอบให้กับน้องเนสและก็ครอบครัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
และกลองก็ได้ถูกนำไปติดตั้งที่โรงเรียนเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้สืบสานศิลปะการตีกลองปู่จาต่อไปครับ
เก่งเล็กใจใหญ่ สู้